โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับ สอนทำโกคูนะครับผมในUniversal Time นะครับผมโอเคครับผม ก็อย่างแรกนะครับที่คุณต้องทำนะครับก็คือต้องมีดราก้อนบอล7ลูกนะครับ ก็คือผมไปรับ quest มาแล้วนะโอเค7ลูกนะครับ แล้วก็ให้คุณนะครับมาคุยกับโกคูนะครับผมก็คือให้หยิบลูกมานะ7ลูกนะมาวางเป็นสต็อกตรงนี้นะแล้วก็ไปคุยกับโกคูนะครับผมโอเค เมื่อคุยเสร็จก็ มันจะมี quest ให้ทำนะครับผม quest หน้าตาประมาณนี้เลยนะ นี่ครับ quest อันนี้เลยนะครับก็คือเก็บเงินนะครับ 1,000 นะครับ แล้วก็ทำ damage 100 kill ดีโอ1ตัวนะครับ แล้วก็บล็อก damage 100แล้วก็โดน damage 100นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสอนวิธีขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมตีดีโอก่อนนะโอเคดีโอก็เกิดแล้วนะครับผม เก็บตีกันเลย โอเคผมได้แล้วนะฮะ เรียบร้อย โอเค quest ก็จะหายไปนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ตามมาเลยนะฮะ เกี่ยวกับวิธีการขึ้นนะครับ ก็คือแนะนำให้ใช้เพื่อนนะครับ1คนนะครับ หรือไม่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนก็หา stand ที่ชื่อว่าแบบคริสตัลนะครับ หรือว่านุเคลียร์นะครับ เพราะ มันมี stand jump นะ โอเคเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผมตามมาเลยนะ อยู่ตรงนี้นะ โอเค ขึ้นมานะฮะ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมได้แล้วนะครับ มา คุยเลยนะฮะก็คือมันจะ re stand เราด้วยนะครับ มันจะเป็นการทับเนาะโอเคมา คุยเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาของออก โอเคครับผมมันก็จะมีดากล้องนะครับ ให้เราเลือกนะครับอันแรกก็คือได้ Curse Off นะครับอันที่2ก็ได้โกคูนะอันที่3ได้ดีโอได้อันที่3นี่น่าจะได้เงินนะครับ 25,000 อันที่โวเวนเดอร์นี่น่าได้เคียวนะครับ อันสุดท้ายน่าจะได้แบบดีโอไดรี่นะเอาโกคูเนาะ cover ไปเลย โอเคครับผม มีใจหวั่นเลยโอเคผมได้แล้วนะผมโกคู โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมแต่ skill เลยเนาะ โอเคนอกจากรีวิวก็คือมันจะมีร่างนะครับผมร่างก็จะมี1 ถึง 9เลยนะครับโอเค ก็คือตอนนี้นะครับจะใช้ได้1 ถึง 7นะครับ8กับ9นี่รอเลื่อนน้อยนะครับถึงจะใช้ได้เนาะ เอาดูร่างหนึ่งเลยนะ ประมาณนี้ อีร่างสองครับ ร่างสองแบบมีรอยนะครับประมาณนี้ ร่างสาม ร่างสามผมยาวขึ้น โอเคผมแล้วก็ร่างสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ร่างห้านะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ร่างหก ร่างหกนี่ร่างห้ากับร่างหกนี่มันจะหิวนะครับผมโอเค ร่างสามกับร่างสี่นี่มันจะมี skill มาเพิ่มเติมนะ แล้วก็ร่างเจ็ด ร่างเจ็ดนี่เสียเลือดนะครับเลือดทีละ10เลยนะ โอเค ปิดไปก่อน นะครับ ถ้าปิดนะครับกด N นะครับ นี่ผมไม่ใช่กด N นะผมผิดกด B นะ จะกลายเป็นร่างเดิมนะครับ โอเคแล้วก็ มารีวิว skill แรกนะ skill Q นะครับอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะโกคูคือชาร์จนะครับ โอเคชาร์จ คีนะครับโอเค ชาร์จเพื่ออะไรเพื่อใช้ skill นะครับหรือไม่ก็ใช้ แบบเปลี่ยนร่างอะไรแบบนี้ต้องใช้นะครับโอเคแล้วก็ skill E นะครับฮาเมียมี5นะ ประมาณนี้ ปึ้ง อาจจะ bug ๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเค รีวิวแบบอันล่างแรกก่อนนะครับผม แล้วก็ R ก็ประมาณนี้นะครับ F ก็ ประมาณนี้ต่อยรัวๆนะครับ R ก็ต่อยแรงนะโอเค skill G ก็ ว่า warp นะครับ เนี่ยต่อย warp ประมาณนี้ครับแล้วก็ skill H ก็เนี่ยแหละครับ teleport นะครับตามเมาส์นะครับสั้นๆนะ ประมาณนี้โอเคแล้วก็ skill T ครับผมร่างแรกมี skill T นะ skill T ก็คือบองเกงกินะครับ damage 100มั้ง นี่ครับผม บง โอเคครับผม ร่างหนึ่งร่างสองก็ skill เหมือนกันเลยนะครับผมไปร่างสาม ร่างสามนี่เปลี่ยนนะครับเป็นตัว Y นะครับตัว Y เป็นอาการพุ่งนะครับ ป่าประมาณนี้ โอเคร่างสี่ก็เหมือนกันนะครับผม ร่างห้าร่างหกก็ไม่มีนะครับ มีแค่ skill นี้นะโอเคเดี๋ยวผม ทำให้ผมเลื่อน low แป๊บนึงนะผมจะแปลงร่างเป็นร่างแปดร่างเก้านะ ก็คือยิ่งฟอร์มมาก damage ก็ยิ่งมากนะครับผม เริ่ม skill แปดนะร่างแปด คุณดำนะครับ ประมาณนี้ครับผมร่าง8นะครับ ร่าง8มี skill เพิ่มมานะครับคือ skill V นะครับเป็นการปาดหนองนะครับผมเรียกมันปาดหนองแล้วกันอันเนี้ย แล้วมันจะปาดนะครับแล้วมันจะมี damage ข้างหลังนะครับประมาณนี้นะ ร่างมิวอะ โอเคผมร่าง9ก็เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมโชว์นะ skill เหมือนกันเลยนะครับ โอเคผมก็มาถึงร่าง9นะครับผมร่าง9ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับผม สีขาวเนาะ skill ก็เหมือนกันเลยนะฮะปาดหนองนะ แต่ damage น่าจะแรงขึ้นนะครับ โอเคก็ น่าจะจบแล้วครับกับการรีวิวนะครับ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ